สวัสดีครับ วันนี้นะครับพามาพบกับ สัตว์ ป่าแล้วก็มีสัตว์เลี้ยงอยู่ด้วยนะครับปะปนกันมา โดนคลื่นซัดเข้ากับเข้ามาชายฝั่งนะครับ มาดูกันดีกว่านะครับว่า มีเจ้าตัวไหนกันบ้าง นี่นะครับคลื่นซัดมาแรงเลยนะครับ เปลือกหอยเต็ม ชายชายหาดเลยนะครับ แต่ตัวแรกนะครับเจ้าตัวฮิปโปโปเตมัส ตัวแรกนะครับตัวนี้ว่ายน้ำได้นะครับ แล้วก็ตัวที่สองนะครับ ก็จะเป็นเจ้าเสือ เสือโคร่งนะครับ Tiger นี่ตัวที่สองสีสวยสมจริงมากครับ ตัวต่อไปดีกว่า นี่ตัวนี้ก็แมวใหญ่อีกตัวนะครับ ก็คือเจ้าสิงโต lion นี่ก็ เจ้าป่าของเรานั่นเองนะครับสัตว์ป่าแอฟริกา ตัวต่อไปนะครับ ก็เจ้าตัวนี้ก็คือเจ้า polar bear ก็หมีขั้วโลกนั่นแหละครับ นี่สัตว์กิน สัตว์บกกินเนื้อที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับเขาว่ากันมาอย่างนั้น แล้วก็นี่หมาป่านะครับเจ้าตัวนี้ เป็นกินพืชนะครับสัตว์กินพืช ห้าตัวไปแล้วตัวต่อไปนะครับ นี่เพื่อนผู้ซื่อสัตย์ของเรานะครับ Dog ก็คือสุนัขของเรานั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวต่อไปนะครับ นี่กวางเอล เอล ก็ไม่รู้จะออกเสียงถูกหรือเปล่านะภาษาอังกฤษ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ เจ้าแรดนั่นเอง Rhino นี่ก็ อยู่แอฟริกาเหมือนกันนะครับ สัตว์ป่าใหญ่ๆก็ส่วนมากจะอยู่แอฟริกากัน ก็ขอบคุณที่ติดตามกันด้วยนะครับ